One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้า พบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ้า สวัสดีพี่น้องปองปายสู้คู่สุขคนเด้อจ้า เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาอีกแล้วจ้าช่วงมอมอยหอยสังกับตัวโตเทยไทยจ้า มีเรื่องราวมาเล่าสู่กันฟังเหมือนเดิมนะคะ หลังจากที่กลับมาจากเมืองไทยแล้วว่า เป็นยังไงบ้างหลากหลายเรื่องราวที่ยังไม่ได้ถ่ายทอดเล่าสู่กันฟังนะคะ วันนี้อากาศข้างนอกก็เกือบสิบองศาได้แต่ฝนก็ตกปรอยๆนะคะ เมื่อวานไม่มีฝนแต่แปดองศาเก้าองศาแต่ความเย็นในอากาศเหมือนเย็นมากเลยค่ะ เพราะว่าเราก็มาจากทางเมืองร้อนนะคะ ทางบ้านเราแต่ละวันก็สามสิบกว่าองศายิ่งช่วงมาอยู่ที่พัทยาเป็นเดือนแล้วก็มาอยู่กรุงเทพ ห้าหก วันยิ่ง สามสิบสี่ สามสิบห้า องศาพอเรามาทางนี้กลางคืนก็ ลงมาเหลือเลขตัวเดียว สาม องศา ห้า องศา สี่ องศา ถ้าช่วงนี้ช่วงบ่ายขึ้นมาก็ สิบ องศาได้ค่ะวันนี้แล้วก็ฝนก็ตกจริงๆนะคะ ช่วงที่โตโต้กับพ่อใหญ่ไปเมืองไทยนี่ก็เพื่อนฝูงทางฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์ก็บ่นกันเหมือนกันนะคะ ว่าปีนี้ทำไมฝนมัน เยอะขนาดนี้ช่วงหน้าหนาวนะคะ แล้วก็ไม่ใช่ว่าตกแรงตกหนักนะคะ ปล่อยๆทั้งวันนะคะ ทั้งหนาวก็คือหนาวเรารู้อยู่หรอกค่ะว่าหนาวแต่ฝนนี่นะ มาปะทะกัน เมื่อวานโตโต้ก็เดินรอบเมืองกับพ่อใหญ่กันทั้งหาซื้อของซื้ออะไรกันนะคะ เสียงแหบเสียงแห้งภาวนาอย่างเดียวว่า ร่างกายเรากำลังปรับเปลี่ยน อย่าเจ็บไข้ได้ป่วยเลยนะ ก็บอกตัวเองนะคะ ตอนนี้กำลังล่นเวลานอนพยายามนอนให้เป็นเวลายุโรปเวลาทางฮอลแลนด์ให้ได้อยู่ค่ะ เมื่อคืนโตโต้เองก็เข้า ห้องนอนเกือบสี่ทุ่มนะคะ แต่ก็ยังมาตื่นกันพ่อใหญ่ตื่นโตโต้ตื่นยังมาตื่นกันตีสองครึ่งตีสามครึ่ง ตีสี่ก็อดทนนอนกันจนไปถึงหกโมงให้ได้นะคะพยายามอยาก ปรับเปลี่ยนเวลาในสมองของเรานะคะมันมันก็จำดีจริงๆขนาดช่วงกลางวันโตโต้แทบจะไม่นอนกลางวันนะคะเพราะว่ากลัวเราตื่นกลางคืนไงเมื่อวานนั่งอดทนอดทนจนจะสี่ทุ่มค่อยไปนอนก็ยังตื่นเป็นเวลาไทยเหมือนเดิมก็จะตรงเราหกโมงเช้าหรือว่าเจ็ดโมงเช้าบ้านเรานะคะ เอาว่ากันไปค่อยเป็นค่อยไปค่อยปรับค่อยเปลี่ยนไปแต่โตโต้ก็พยายามบอกพ่อใหญ่ว่าถ้าเธอง่วงเธอเหนื่อยช่วงบ่ายเธอก็นอนเลยนะ แต่สองสามวันแรกยอมรับว่าเพลียมากนะคะสงสัยสังขารนั่นแหละค่ะอีกส่วนหนึ่งไม่ใช่ว่าเราจะเป็นสาวขึ้นเรื่อยๆนะคะ <laughs> เอาว่ากันไปค่ะเพื่อนโตโต้เองคนหนึ่งก็แซวเราเหมือนกันนะคะทำไมเธอไม่ไป business class ล่ะ ค่ะใครก็อยากจะนั่ง first class business class แล้วค่ะแต่ตั๋วเครื่องบินก็รู้ๆอยู่ว่าตั้งแต่เกิดสงครามกันมานี่ตั๋วเครื่องบินก็แพงมากนะคะแค่เราได้ไปเที่ยวได้ไปเยี่ยมบ้านเยี่ยมพ่อแม่พี่น้องทุกปีนี่ก็ถือว่าเป็นบุญหัวแล้วค่ะเพราะว่าค่าใช้จ่ายมันเยอะมากค่ากินค่าอยู่ทุกสิ่งทุกอย่างไม่ใช่ว่าแต่ทางยุโรปนะคะทางเมืองไทยก็แพงเหมือนกันค่ะ แต่โชคดีว่ารอบนี้พ่อใหญ่กับตัวตัวเองก็ถือว่าไปเกือบสามเดือนใช่ไหมคะ แกก็เริ่ม ถ้าช่วงแรกๆที่พาแกไปปีแรกสองสามปีแรกก็พยายามจะกินข้าวร้านอาหารร้านใหญ่ร้านอะไรซะส่วนมากนะคะราคาก็จะ อีกระดับหนึ่งแต่ช่วงนี้ก็ ส่วนมากนะคะอย่างอยู่พัทยาก็มีหลากหลายห้างนะคะไปกิน food court food mart หรือว่า เคาน์เตอร์ตามห้างต่างๆนะคะแลกคูปองบ้างอะไรบ้างแกก็ลองกินนู่นกินนี่สลับปรับเปลี่ยนไปแต่อาหารไทยแกก็เริ่มกินเยอะขึ้นก็ดีใจกับแกอยู่บอกแกอยู่ว่าฉันดีใจนะเธอรอบนี้เธอกินอาหารไทยได้หลากหลายอย่างแต่ก็ขอให้ไม่เผ็ดแต่แกก็ชอบใส่พริกน้ำปลานะคะ ที่แกไปติดใจที่สุดที่โตโต้จะได้ทำให้แกกินอยู่อีกไม่นานนะคะก็คือข้าวมันไก่ แกกินข้าวมันไก่เรื่อยแล้วแกว่าเขาแถมทั้ง น้ำซุปใช่ไหมคะแล้วแกชอบข้าวมันไก่ผสมทั้งทอดทั้งไอ้ ข้าวมันไก่ต้มนะคะ แบบแมวหนัง แกชอบมากนะครับไปกิน หลากหลายที่ค่ะเห็นข้าวมันไก่ที่ไหนแกก็จะชอบชวนกินที่นี้ร้านข้างทางเอ่ยที่แถวโคราชเอ่ยแกก็บอกว่าอร่อยเหมือนกัน นะคะแกก็เลยกินได้นะคะแต่ก่อนเรากลัวกลัวเพราะว่าหนึ่งกลัวร่างกายเขากลัวอาหารการกินต่างๆกลัวแกท้องเสียเขาเจ็บไข้ได้ป่วยเขาก็จะยากกว่าเราเราคนไทยเราเข้าคลินิกร้านขายยาเราก็ซื้อนู่นซื้อนี่กินเข้าไปเราก็ค่อยยังชั่วได้นะคะแต่ฝรั่งมังค่าเนี่ยเขาก็กลัวนะคะร้านขายยงขายยาเขาก็ไม่เอาเขาจะเอาโรงพยาบาลเอาคลินิกเอาอะไรดีๆมันก็จะเป็นสิ่งยุ่งยากเข้าไปอีกนะคะช่วงหนึ่งก็ได้ระวังจริงๆอาหารการกินน้ำดื่มเอ่ยอะไรเอ่ยแต่ รอบนี้ไปถือว่าแกค่อยปรับค่อยอะไรไป แกกินได้เยอะขึ้นหลากหลายอย่างนะคะเอาก็ต้องค่อยเป็นค่อยไปนะคะ สำหรับการท่องเที่ยวเมืองไทยของเรานะคะทุกที่ก็ถือว่า มีความสุขมีความประทับใจไปทุกที่นะคะแต่ถ้าเราไปสามเดือน ไปสามเดือนถ้าเราจะเที่ยวตรงนู้นอาทิตย์หนึ่งตรงนี้ห้าวันสามวันสี่วันมันได้อยู่ค่ะแต่เราจะไม่ได้พักผ่อนเพราะต้องแพ็คของแพ็คกระเป๋าแพ็คเสื้อผ้าต้องเดินทางตลอดแล้วอีกอย่างหนึ่งอายุเราก็ขนาดนี้แล้วทั้งพ่อใหญ่ด้วยนะคะแกก็เลยบอกว่าเราหาอยู่จุดใดจุดหนึ่งแล้วอีกอย่างหนึ่งสำหรับตัวตัวเองนะคะบางคนก็บอกว่าทำไมเธอไปปักหลักอยู่พักพัทยานานจังเลย พัทยาก็คือพูดได้เต็มปากนะคะสำหรับตัวตัวเองก็พัทยาเป็น เมืองที่ให้ชีวิตใหม่โตโต้ ได้มาอาศัยอยู่เมืองนอกเมืองนาจนถึงทุกวันนี้ก็เพราะพัทยาเพราะว่าเราตัดสินใจไปทำงานที่พัทยา เราไม่ได้ตัดสินใจไปว่าจะไปทำงานอย่างว่านะคะทันทีหรือว่ายังไงนะคะแต่เราไปคุกคีตีโมงอยู่กับ เมืองที่มีฝรั่งมังค่านะคะเราอยากได้ผัวฝรั่งเราก็ต้องเข้าดงฝรั่งสมัยนู้นนะคะสิบกว่าปีที่แล้วมันก็เยอะมากนะคะถึงจะทำงาน ร้านอาหาร โรงแรมหลากหลายงานการก็มีสิทธิ์ได้สัมผัสกับลูกค้าต่างชาติได้เจอพวกนักท่องเที่ยวต่างๆนะคะมันก็ค่อยซึมซับไปอะไรไปคนนู้นคนนี้เขาเห็นเราถูกชะตาเรา จริงๆแล้วแฟนเก่าของโตโต้เองก็คนฮอลแลนด์นะคะสำหรับ เอฟ ซี ที่มาติดตามใหม่อาจจะไม่รู้นะคะแฟนคนนี้เป็นคนที่สองแล้วนะคะคนเก่าก็อยู่ด้วยกัน เจ็ดแปด ปีเรียนรู้กันมาก็เกือบสิบเหมือนกันค่ะ ทีนี้ก็โชคดีว่ามาได้แฟนคนนี้ก็เป็นคนเมืองเดียวกันนี่แหละค่ะก่อนที่จะเลิกลากับพ่อใหญ่เก่านะคะถ้าเป็นแฟน คลับ เอฟ ซี เก่าๆก็คงจะรู้ความเป็นมาบ้างนะคะจนล้มหายตายจากกันไปประสบการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ซ้อนเรามาเป็น step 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 นะคะ สำหรับการท่องเที่ยวเมืองไทยเราก็ประทับใจทุกที่นะคะอย่างพัทยาก็อยากจะติหน่อยนึงก็คือเรื่องถนนหนทางนะคะ อยากให้นักท่องเที่ยวเข้าประเทศสร้างรายได้อยากให้นักท่องเที่ยวมา โตโต้ไปพัทยาแทบทุกปีนะคะแล้วก็อยู่มาสิบกว่าปี ความปลอดภัยเรื่องถนนหนทางนะคะการข้ามถนนเอ่ยรู้อยู่อยู่ว่าค่ะรู้อยู่ค่ะว่าบ้านเราเลี้ยวซ้ายผ่านตลอด บางที่ ขึ้นไฟอยู่ค่ะไฟสำหรับคนเดินสีเขียวใช่ไหมคะปิ๊บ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 ฝั่งรถมาฝั่งไอ้ จอด ขนาบข้างกับทางม้าลายนะเขาก็ติดไฟแดงเขาขึ้นสีเขียวสำหรับคนเดินเราก็จะข้ามไปแต่พวกที่เลี้ยวซ้ายผ่านตลอดเขาก็ไม่ชะลอนะคะถ้าเป็นเมืองนอกบางจุด อาจจะมีนะอย่างทางนี้เขาใช้เลนขวา รถจะวิ่ง ด้านขวาเป็นหลักนะคะเขาก็จะจอดตลอดนะคะทางนี้ไม่ได้ห่วงเรื่องทางม้าลายของเราเนะ่ะทั้งเดินทั้งวิ่งทั้งจูงแขนกันแล้วก็ที่กรุงเทพเหมือนกันนะคะแถวที่จะข้ามไปสวนลุม ตลอดเลยค่ะที่มาทางซ้ายนี่เร็วมากนะคะ เราบอกแฟนเราตลอดเธออย่าไปสนใจคำว่าทางม้าลายนะที่นี่เธอสนใจมองตัวรถเป็นหลัก การที่เขาได้ชนคนตามทางม้าลายมันก็มีให้เห็นอยู่ตามข่าวนะชนพวกแม่ค้าชนคนแก่บ้างอะไรบ้างนะคะเราก็เลย ให้ดูรถเป็นหลักแล้วก็ดูไฟดูได้อยู่สัญญาณไฟสีเขียวรูปตัวคนสำหรับการเดินข้ามถนน แต่เราก็มองรถเป็นหลักก็บอกแกตลอดนะคะ โตโต้กับพ่อใหญ่นี่ แทบจะไม่หลุด หลุดอะไรนะคะจับมือกันไว้ตลอดนะคะถ้าจะข้ามถนน โตโต้บอกพ่อใหญ่เลยนะคะยิ่งที่พัทยามีคืนหนึ่ง ข้ามกัน ไฟข้ามก็ไฟข้ามแต่รถมันมาแรงก็มันเบรกโชคดีว่าเขาเบรกแต่ถ้าไอ้เขาชนก็ต้องต้องชนอยู่ตรงทางม้าลายนะคะ แล้วก็ถ้าชนก็ชนพร้อมกันสองคนโตโต้บอกพ่อใหญ่เลยว่าถ้าจะข้ามถนนจะอะไรต่างๆเราก็จับมือกันไว้นี่แหละเพราะว่าแกเป็นคนกลัวมาก ช่วงหนึ่งโตโต้ไปเซเว่นใช่ไหมครับฝั่งตรงข้ามโตโต้ไปคนเดียวให้แกข้ามมาหาลำบากมากแกกลัวนะคะเพราะว่าถนนบ้านเราบางถนน ต้องข้ามไปยืนอีกเส้นตรงกลางแล้วรถเลนนู้นเลนนี้สวนกันมาต้องยืนนิ่งๆก่อนอะไรก่อนนะคะ แกก็กลัวถ้าไปยืนแล้วระหว่างรถวิ่งไปวิ่งมาแกกลัวแกไม่เคยนะคะแต่ถ้าสำหรับโตโต้โตโต้จูงแกเลยถ้าเราบางบางจุดถ้าเราจะรอให้รถหมดมันไม่หมดนะคะ เราต้องข้าม step step by step นะคะโตโต้ไปยืนปุ๊บถ้ารถคันหนึ่งมาก็ค่อยพยักหน้าใส่เขาถ้าเขามาช้าหน่อยเขาก็จอดแล้วก็ไปอีกเลนหนึ่งฝั่งหนึ่งโตโต้รออยู่หน้าเซเว่นแกข้ามไม่ได้ค่ะเราต้องวิ่งไอ้ต้องหาทางกลับไปพาแกข้ามมาให้ได้อะไรอย่างนี้ค่ะ ความปลอดภัยมันน้อยสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับเพราะว่าเขาก็ไม่ชินนะคะเราก็อยากให้เพิ่มความ มาตรการความปลอดภัยทางม้าลายต่างๆม้าลายก็คือม้าลายจริงๆอยากเขาทำให้ได้ อย่างที่เชียงใหม่บางจุดที่ซุ้มประตูท่าแพนะคะที่จะข้ามไปฝั่งเมืองเก่านะ เขาก็มี เสาไฟที่กดปุ่มใช่ไหมครับพอจะข้ามเราก็รอก่อนพอไฟเขียวขึ้นหรือมันขึ้นดังเต๊ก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 นั่นแหละสำหรับข้ามเราก็ข้ามได้เลยตรงนั้นเขายังว่าหลากหลายจุดที่เชียงใหม่ก็ชื่นชมนะคะว่าทำให้นักท่องเที่ยวเขาปลอดภัยหน่อยนึงนะคะเราอยากได้เงินได้ทองเขาอยากให้นักท่องเที่ยวแห่ไปบ้านเราเศรษฐกิจเราจะได้ดีเราก็พยายามนะคะสำหรับ ก็คือเล่าสู่กันฟังนั่นเลยค่ะแต่หลากหลายคนก็คงจะเห็นแล้วค่ะพวกนักท่องเที่ยวหรือว่าพวกเมียฝรั่งหรือว่าแฟนฝรั่งพาใครไปเที่ยวที่ไหนก็คงได้เห็นประสบการณ์แบบนี้เหมือนกันอยากให้บ้านเราพัฒนาเรื่องการข้ามถนนข้ามทางม้าลายนะคะให้มันมีความปลอดภัยมากกว่านี้นะคะ สำหรับไฟเขียวขึ้นแล้วก็ข้ามก็คือให้คนข้ามจริงๆดีกว่าไม่ใช่ว่าทั้งข้ามทั้งวิ่งนะคะขนาดทางม้าลายที่นี่ขนาดเขาไม่มีสัญญาณไฟหลากหลายจุดกลางถนนที่เป็นทางม้าลายไม่มีสัญญาณไฟสำหรับคนเดิน เขาก็จอดนะคะถ้าเขาเห็นคนชะเง้อชะแงะริมทางจะข้ามก็จอดทันทีนะคะขนาดตัวตัวเองบ้านอยู่กลางเมืองนั่งอยู่ตรงนี้นะคะ รถสัญจรไปมาเยอะ อยู่นี่แปดปีนี้ก็ยังไม่เคยเห็นอุบัติเหตุนะคะกับตามถนนหนทางแต่บ้านเราก็ยังว่าแหละ ไปเมื่อกี้เห็นสี่ครั้งห้าครั้งทั้งนอนหงายอยู่กลางถนนก็มีนะคะนักท่องเที่ยวนะ สารพัดสารเพนั่นแหละค่ะเราก็อยากจะให้ ความปลอดภัยในชีวิตของนักท่องเที่ยวมันมากกว่านี้เขาก็จะได้ ไปทางบ้านเราเยอะๆนะคะเศรษฐกิจก็จะได้ฟื้นฟูขึ้นได้นะคะวันนี้มีเรื่องราวนี้มาเล่าสู่กันฟังนิดหนึ่งยังอยู่ในช่วงที่มาจากเมืองไทยนะคะโตโต้กับพ่อใหญ่ก็กำลังปรับตัวกันไปเรื่อยๆค่ะสมองสมอง นะคะ สักวันสองวันก็คงเข้าที่เข้าทางนะคะยังไงก็ขอบคุณทุกกำลังใจดีๆที่มีให้กันเสมอมานะคะเป็นกำลังใจให้กันไปเรื่อยๆนะคะคลิปสั้นบ้างยาวบ้างผสมผสานไปช่วงนี้ก็อาจจะตัดต่อคลิปท่องเที่ยวลงด้วยนะคะฝากติดตามรับชมด้วยนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะสุขกายสุขใจสุขสันต์วันหยุดวันอาทิตย์ค่ะพักผ่อนกายจิตนะคะ บ๊ายบายค่ะ